ในถังใบนี้ จะบรรจุน้ำได้ ยี่สิบ ลิตร ซึ่งจะมีน้ำหนักเอ้ยมันบรรจุน้ำได้ สิบแปด ลิตร จะมีน้ำหนักประมาณ ยี่สิบ กิโลกรัมนะครับ ซึ่งบางครั้งบางคราวการเข้าในพื้นที่ การดับไฟป่าในพื้นที่ แต่ละพื้นที่นะครับ รถไปไม่ถึง เรือไปไม่ถึง เราต้องสะพายน้ำเหล่านี้เข้าไป ด้วยความยากลำบาก ซึ่งเดินระยะทางบางทีเป็น หนึ่งถึงสอง กิโล ด้วยความยากลำบาก เพราะอันดับแรกตรงไหนที่เห็นไฟ ตรงไหนที่เห็นกลุ่มควัน ตรงนั้นเราต้องตั้งสมมติฐานไว้เลยว่า พื้นที่ตรงนั้น ต้องไม่มีน้ำ เพราะฉะนั้นเราจึงสะพายน้ำเข้าไป นะครับ
หลังจากปี สองพันห้าร้อยสิบสอง เราดำเนินการตามพระราชดำรัสของพระองค์ท่าน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ไฟไหม้ป่าพรุ จากปี หกสอง หนึ่งหมื่น กว่าไร่ ปี หกสาม นะครับ ไฟไหม้ป่าพรุ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าไร่ ปี หกสี่ เป็นศูนย์นะครับ ไฟไม่ไหม้ป่าพรุแม้แต่ครั้งเดียว นะครับ เนื่องจากว่าเราทำฝายชะลอน้ำตามกระแสพระราชดำรัสของพระองค์ท่านนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คาดว่าน่าจะไม่มีไฟป่าเหมือนกันนะครับ เพราะเรามีการเสริมแนวฝายอยู่ตลอดเวลานะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราก็มีกิจกรรมในการทำฝายนะครับ
ความรู้สึกวันนี้เป็นไงบ้างคะในการมาทำกิจกรรมที่นี่
ก็รู้สึกวันนี้นะคะ ที่เรามาทำกิจกรรมวันนี้นะคะ ทะเลน้อยรู้สึกแบบ ตอนแรกก่อนมาก็รู้สึกว่า เอ้ย เราต้องลุยหรือเปล่าแล้วพอมาจริง ๆ ก็คือพอมาที่ฐานแรกนะคะเขาก็จะสอนวิธีการดับไฟป่าแล้วเราสามารถที่จะนำเอาความรู้ของพี่เขาสอนนะคะ มานำมาใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างเช่นเหมือนกับว่า เราเจอไฟไหม้ที่แบบ เหตุฉุกเฉินนะคะ เราสามารถที่เอาความรู้จากพี่เขาสอนนะคะมันสามารถที่แบบ มันนำมาใช้จริง ๆ ในชีวิตประจำวันละเราได้แล้วฐานที่สองก็คือฐานแบบเหมือนป่าอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะที่เราไปแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะหยอบป่าปะเออใช่แล้วก็เราสามารถที่จะแบบเราก็ได้ใช้เราอ่ะได้มานำ แบบ มาดูวิธีกันอยู่ชีวิตของพี่ๆเขาก็สนุกมากค่ะ